ประโยชน์จากมะขามเปียกที่น่าทึ่ง สามารถช่วยบำรุงร่างกายและระบบขับถ่ายได้อย่างยอดเยี่ยม มะขามเปียกชื่อนี้หลายคนรู้จักครับ ผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนต้องรู้จักเป็นอย่างดี แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับประโยชน์ดีๆจากมะขามเปียกในการช่วยดูแลสุขภาพและระบบขับถ่ายกันครับ บอกได้เลยว่ามีประโยชน์มากกับผู้สูงอายุและผู้มีปัญหาสุขภาพอย่างแน่นอน หนึ่ง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยอาหาร สอง ช่วยบำรุงกระเพาะอาหารให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น สาม ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการลำเลียงสารอาหาร สี่ จะทำให้ร่างกายของคุณได้รับแคลเซียมมากยิ่งขึ้น ห้า มีประโยชน์ในการช่วยขับถ่ายและกำจัดของเสียตกค้างในร่างกาย หก ช่วยลดกลิ่นและก็ช่วยระบายขับท้องและก็ขับแก๊สด้วยครับ ประโยชน์ หก อย่างของการรับประทานมะขามเป็นประจำ หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับ ถ้าหากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดคอมเมนต์ กดแชร์ด้วยนะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ